สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ IG อัปเดตใหม่นะครับ ก็อัปเดตมานานแล้วนะครับ ผมเพิ่งมาทำคลิปบอกนะครับ <laughs> ก็คือว่าตอนนี้นะครับ IG นะครับ ก็สามารถ เพิ่มภาพได้หลายๆภาพได้แบบว่าง่ายสุดๆนะครับ คือของ iOS นี่มันจะง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ของ Android นี่คือแบบ ง่ายสุดๆนะครับ ผมเคยทำคลิปไปอยู่คลิปหนึ่งครับ ที่ สอนเพิ่มภาพหลายๆภาพนะครับ ก็ต้องไปโหลดคีย์บอร์ดมาอะไรมานะครับ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ วิธีจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่สตอรี่ของเรานะครับ ที่จะลงสตอรี่นะครับ ก็เลือกรูปภาพตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมเลือกเป็น รูปนี้นะครับ เลือกรูปนี้มา เราจะเพิ่มภาพอีกภาพนะครับ ก็ วิธีนะครับก็ให้เราไปที่ สติกเกอร์อันนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ กดเข้าไปนะครับปึ๊บ เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้เราเลื่อนมานะครับ เลื่อนมา นี่ครับ จะเจอกับ เป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมซ้อนทับกัน2อัน แล้วก็มี เครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ มันเป็น สติกเกอร์ที่ เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ในการเพิ่มรูปภาพหลายๆภาพนะครับ เราก็กดไปนะครับปึ๊บ จากนั้นก็ไปเลือกรูปตามที่เราต้องการนะครับ เลือกรูปตามที่เราต้องการนะรูปไหนดี ผมว่าเป็นรูปนี้นะครับ เมื่อเลือกรูปมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ ความพิเศษของมันนะครับ มันสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับ ในการเปลี่ยนรูปทรงนะครับ ก็ ให้เราแตะที่รูปนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้พอแตะไปปุ๊บ จากขอบมนนะครับ จะเป็นขอบสี่เหลี่ยมนะครับ แตะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ เป็นวงกลมนะครับ แตะไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ ย้อนกลับนะครับ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นรูปดาวนะครับ นี่ครับ ก็ แตะสามารถเปลี่ยนรูปทรงได้นะครับ ก็ย่อขยายได้นะครับ อันนี้นะครับ สมมุติจะเพิ่มมาอีกภาพยังไงนะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ก็ไปที่เดิมแล้วนะครับ สติกเกอร์นะครับปุ๊บ ก็ไปเลือกนี่ครับ ปุ๊บ แล้วก็เลือกรูปภาพ ตามที่เราต้องการครับ นี่ครับ นี่เลือกมาปุ๊บ อยากจะเพิ่มอีกใช่ไหมครับ ก็ ไปเลือกได้อีกนะครับ ผมจะตัดภาพไปตอนที่แต่งเสร็จนะครับ นี่ผมได้แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถโพสต์ลงสตอรี่ของเราไปได้เลยนะครับ ยังไงก็เอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ง่ายสุดๆครับในการเพิ่มภาพหลายๆภาพนะครับ ลง IG Story ของเรานะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ